สวัสดีครับมาพบกับผมสวนแซมมี่ใจรักนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆนะครับผมวันนี้วันที่2ครับผม2เมษายนนะครับผมเดือนแห่งสงกรานต์นะครับผมหน้าร้อนหรือหน้าแล้งนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเอื้องสายครับผมเอื้องสายลูกผสมนะครับผมเป็นลูกผสมโอโน่นะครับผมโอโน่เข้ากับโอโน่นะครับผมแล้วก็เป็นลูกผสม อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นโอโน่นะครับผมโอโน่เข้าโอโน่นะครับผมเอื้องสายลูกผสม ดอกนี้ค่อนข้างจะมี กลีบปากดอกจะสีขาวๆนะครับผมขาวๆแล้วก็ ปากข้างในเขาจะเป็นสี ม่วงครับผมม่วงอมชมพูเข้มนะครับผม ครับก็จะเป็น กล้วยไม้นะครับผม ครับ เอื้องกล้วยไม้เอื้องสายนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะเป็น ลูกผสมนะครับผมลูกผสม สายน้ำผึ้งครับผมสายน้ำผึ้งกับโอโน่นะครับผมตัวนี้ ครับ ตอนนี้สวนแซมมี่ใจรักก็มีพันธุ์ที่จะจำหน่ายนะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจพันธุ์นะครับผมก็ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line มานะครับผม ครับ ตอนนี้ก็บานเยอะเลยครับผม แล้วก็มีที่ภาคอีสานนะครับผมเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์มีลมที่แรงนะครับผมลมแรง แล้วก็ช่วงพายุฤดูร้อนครับผมลมจะมาแรงมากนะครับผม กล้วยไม้ก็จะมีถูกลมมากๆก็ช่อเขาจะเหี่ยวๆนิดนึงนะครับผม ครับ เหี่ยวๆนิดนึงครับผมเพราะว่าภาคอีสานนี่ค่อนข้างที่จะร้อนจัดในช่วงหน้านี้นะครับผม แล้วก็แรงมากๆนะครับผมตอนนี้ครับผมก็ยังมีเอื้องสายสวยๆนะครับผม ครับพอมันอยู่ที่กาฬสินธุ์ก็ค่อนข้างที่ลมแรงนิดนึงนะครับผม ตอนนี้แซมมี่ใจรักก็มีพันธุ์ที่จำหน่ายนะครับผมเอื้องสายลูกผสมนะครับผมสวยๆเลยครับผมกำลังที่จะออกดอกนะครับผมตอนนี้ ดอกบานเลยครับผมบานเต็มที่เลยครับผมนี่ ครับ ตัวนี้ครับผม ดอกครับผม ครับ สวยไม่แพ้พันธุ์แท้เลยนะครับผม กลิ่นหอมก็ คล้ายๆกันนะครับผมกลิ่นหอมเหมือนกันเลยนะครับผม กลิ่นหอมเหมือนกับพันธุ์แท้เลยนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อพันธุ์ มาก็เดี๋ยวแซมมี่ใจรักจะเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผมกับ LINE ID ครับผมลิงก์ไว้ด้านล่างครับผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ปากดอกครับผม ปากดอกก็สวยมากเลยครับผมนี่ครับผม สายน้ำผึ้งครับผมผสมกับ โอโน่นะครับผม สวยๆเลยครับผมนี่ครับผม ปากดอก ครับ ส่วนตอนนี้ก็อีกสัก ครับผมก็แซมมี่ใจรักก็จะ ได้ทำการ ตัดสาย เชียงใหม่นะครับผมลงตุ้มเหมือนกันนะครับผมตัดลงตุ้มนะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจก็ ติดต่อจองเข้ามาได้เลยนะครับผมก็จะตัดใส่ตุ้ม ปลูกใส่ตุ้มให้เรียบร้อยเลยครับผม ตัดตรงโคนนี่เลยนะครับผม ตัดตรงโคนตรงนี้แล้วก็ปลูกใส่ตุ้มเลยนะครับผม ครับ ตัดใส่โคนตรงนี้ ปลูกลงตุ้มทำเป็นตุ้มใหญ่เลยนะครับผม ปากดอกหอมหวานนะครับพี่น้องครับ เป็นพันธุ์ที่จะจำหน่ายนะครับผม สวนแซมมี่ใจรักวันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับผม